เส้นตัวนี้ผมไปดูเมา่อคุณไปสตูดิโอสวัสดีค่ะอะไรหรออ่ะ้วอ่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้เราจะเห็นแว๊บๆก็ขนาดนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันในที่ไหนนะวันนี้เราถูกต้องวันนี้มาบุกบ้านมินี่เอาสมาชิกหายไปหนึ่งท่านนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้คาวที่ร้านเราเล่นเพลงอ Break My Heart ซึ่ง Break My Heart เรียบร้อยแล้วทางด้วยก็ค่ะวนี้เราจะกลับไปเป็นคนป่าค่ะถูกต้องกลับสู่ธรรมชาตินะคะวันนี้ก็เราจะมากันแบบซื่อวันนี้ก็จะเป็นเสียงเอกก็จะเป็นมินี่ราสแป็นเสียงประสานลายเสียงแหบเราจะมาดูกันว่าวันนี้เพลงคนป่าของเราจะสำเร็จร่วมร่มาได้ด้วยดีไหมเชิญรับ ชมและรับฟังฟังและชมกันได้เลยนะคะเจ้าดีเกอร์ราไม่กันิซิอ,อ,อ่ะหนึ 1, 2> 2, 2, 4, 1> 1่งสยูนิ